สวัสดีเจ้า วันนี้น้องจะมาทำลาบเหนือนะเจ้า อันดับแรกเลยเจ้า ใส่หมูลงไป นี่หมูของน้องนะเจ้า แล้วก็ นี่ค่ะ เป็นเครื่องของลาบหมู เครื่องเทศของลาบที่จะทำลาบหมูนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่รสดีค่ะ กะเอานะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เผื่อว่ามันเค็ม แล้วเราจะแก้ยากค่ะ นี่ใส่นิดนึง ใส่นิดนึงพอค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรส ใส่นิดนึงนะคะ พอ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่นิดนึงพอนะ อุ๊ย น้ำปลาใส่นิดนึงพอค่ะ เพราะว่าเรากลัวเค็ม ถ้าเกิดว่าเราสามารถปรุงระหว่างทางได้ค่ะ นี่จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักไผ่หรือผักแพวนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้คลุกหรือขยำไปเข้าด้วยกัน นี่ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ขยำเลย ขยำไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้ากันเลย กลิ่นหอมมาก คือได้กลิ่นของเครื่องเทศลาบหมูอ่ะ น้องสีน้ำลายไหลเลยเจ้า คลุกไปก่อนนะคะ นี่นะคะ นวด นวดไปเลยค่ะ นวดให้เครื่องเทศเนี่ยเข้าไปในหมูเลย เพราะเวลาที่เราเอาไปตั้งไฟเนี่ย ชาติจะได้เข้าเนื้อ นี่จะได้อย่างนี้เลยนะคะ นวดไปค่ะ นวดแบบให้เรามั่นใจเลยนะคะว่า ยังไงรสชาติที่เราเนี่ย ปรุงแล้วก็เครื่องเทศของลาบเหนือเนี่ยเข้าไปเนี่ย ให้เขาเข้าไปในหมู ให้เข้ากันนะ จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ตั้งไฟก่อนนะคะ เสร็จแล้วตั้งไฟนะ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่น้ำไปค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ คั่วไปด้วย คือทำไปด้วยคั่วไปด้วย พอคั่วสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้ จึงจะใส่อันนี้เพิ่มนะ ใส่พริก ใส่พริกเราก็กะปริมาณได้ อยากได้ประมาณนี้ คือลาบหมู ของภาคเหนือกับภาคกลางอะค่ะ เหมือนกันแต่แค่ต่างกันเพราะว่าจะมีผัก แผ่วแล้วก็ ของภาคเหนือจะมีผักแผ่วแล้วก็ ไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ไม่บีบมะนาวด้วย ใส่แค่ ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ไม่เชื่อเนี่ย อยากให้ได้กินมากเลยคิดถึงนี่ตอนนี้คิดว่าตัวเองอยู่ภาคเหนือแล้วนะ ตอนนี้คิดว่าจะอยู่สถานที่จังหวัดไหนสักแห่งหนึ่งในภาคเหนือ อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วตักใส่จานเลย ปกติเขาจะต้องใส่ อุ้ย ปกติเขาจะต้องใส่ไอ้นี่ด้วยนะคะ ใส่ ตับใส่หนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่มีก็เลยใส่หมูสับอย่างเดียว เหมือนผัดกะเพราเลยนะ ไม่ใช่ผัดกะเพรา เป็นลาบเหนือค่ะ นี่ ชิมให้ดูนะ อร่อยอะ นี่ค่ะ ทานคู่กับผัก แตงกวา นะคะ ผักแพว ผักไผ่ ถั่วฝักยาวนะคะ ชิมรอบ ผักแผ่วนี่คือจะมีความเย็นๆ ค่ะ ชื่นใจนะคะ ทานเข้าไป ทานคู่กับข้าวเหนียวเลย อุ๊ย แซ่บอีหลี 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 มันผักสีสัน ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ